สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือแนวคิดเรื่องการเข้าลี้ภัยในพระเจ้า โดยเฉพาะเวลาที่เราเจอเรื่องยากๆนะคะ เราได้ไอเดียมาจากบทเทศนา ซึ่งอ้างอิงจากสดุดีบทที่ 71 ข้อ 1-3 ที่บอกว่าข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ อะไรแบบนี้นะคะ
ครับ เนื้อหานี้น่าสนใจมากนะครับ คือเปรียบพระเจ้าเนี่ยเหมือนเป็นศิลาป้อมปราการที่แข็งแรงมากๆ โดยเฉพาะเวลาที่เรากลัวหรือกังวลใจ หรือเจอเรื่องทุกข์ยากเข้ามาในชีวิตนะครับ
ในเนื้อหายังพูดถึงความรู้สึกที่เชื่อมโยงกับผู้เขียนสดุดีบทนี้นะคะ ซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าเป็นดาวิด
ครับผม
ที่ท่านปรารถนาให้พระเจ้าเป็นเหมือน แบบเหมือนบ้านที่ปลอดภัยจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าไปร่วมพิธีเป็นครั้งคราว แต่คือการพึ่งพาพระองค์ในชีวิตประจำวันเลยทุกๆวัน
ครับ
อือฮึ
คนที่ผูกพันแบบหลังเนี่ยเขาจะมองว่ายิ่งเหนื่อย ยิ่งเครียด ยิ่งเจอปัญหาหนักๆอ่ะก็ยิ่งต้องรีบวิ่งเข้าหาพระเจ้าเลย เพื่อไปลี้ภัยตรงนั้น
ไม่ใช่ถอยห่างออกไป
ใช่ครับ ไม่ใช่หนีเพราะรู้ว่าตรงนั้นแหละคือที่พัก คือแหล่งที่จะฟื้นกำลังได้จริง
แล้วพอเราเข้าไปลี้ภัยแบบนี้แล้ว ผลลัพธ์สำคัญสำคัญที่เราจะได้คืออะไรบ้างคะ
ๆ มี2อย่างที่ชัดเจนมากๆเลยครับ 1 คือได้พบกับการพักสงบที่แท้จริง และ 2 คือการได้รับความปลอดภัยครับ
การพักสงบที่แท้จริง คำนี้น่าสนใจจังค่ะ มันต่างจากการพักผ่อนนอนหลับทั่วไปยังไงคะ แล้วเราจะเจอสิ่งนี้ได้ยังไงเอ่ย
กุญแจสำคัญเลยนะ คือความจริงใจครับผม มันไม่ใช่แค่พักร่างกายไง แต่มันคือการที่เรากล้าเปิดเผยตัวตนความรู้สึกทั้งหมดของเราจริงๆอ่ะต่อพระเจ้า
อือฮึ
แบบตรงไปตรงมาเลย ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความโกรธ หรือแม้แต่ความผิดบาปที่เราทำไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนตัดสินอะไรแบบนั้น
ค่ะ
เพราะพระเจ้าพร้อมรับฟังเราด้วยความรักด้วยความเมตตาจริง ๆ ไม่ใช่มาซ้ำเติมเรา
อ๋อ
การที่เราเปิดใจหมดเปลือกแบบนี้แหละครับ ที่มันจะปลดปล่อยภาระหนักๆในใจเราออกไป แล้วเราจะรู้สึกถึงความสงบแบบลึกๆ ที่มันหาจากที่อื่นไม่ได้
เข้าใจแล้วค่ะ การเปิดใจอย่างจริงใจนี่เองที่นำไปสู่สันติสุข และเรื่องความปลอดภัยล่ะคะ กุญแจของมันคืออะไรคะ
สำหรับความปลอดภัย กุญแจก็คือความเชื่อ หรือความไว้วางใจครับผม คือการเชื่อมั่นแบบจริง ๆ จังๆ เลยนะ ว่าเมื่อเราเข้ามาหลบในที่กำบังของพระองค์แล้วเนี่ย พระองค์มีพลังอำนาจมากพอที่จะปกป้องเราได้จริงๆ
อือฮึ
ให้พ้นจากอันตรายหรือสถานการณ์แย่ๆได้ เหมือนเราหลบพายุอยู่ในถ้ำที่แข็งแรงมากๆ ถ้าเราเชื่อมั่นจริง ๆ ว่าถ้ำนี้ปลอดภัย เราก็จะรู้สึกปลอดภัยจริง ๆ นะครับ
แต่บางทีเราอาจจะสงสัยนะคะว่า แค่เชื่อเนี่ยนะ มันจะทำให้ปลอดภัยได้ยังไง มันเป็นแค่ความรู้สึกหรือการปกป้องจริง ๆ ที่จับต้องได้
เป็นทั้งสองอย่างเลยครับ คือเริ่มจากความเชื่อเนี่ย มันสร้างความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยข้างในใจเราก่อน เหมือนเราได้ปักหลักอยู่ในที่ที่มั่นคงที่สุดแล้วจริงๆ
ค่ะ
จากนั้นความเชื่อนี่แหละที่เปิดทางให้พระเจ้าทำงาน คืออาจจะคลี่คลายสถานการณ์ภายนอก หรือให้กำลังเราสู้กับมันได้ ไม่ได้บอกว่าปัญหาจะหายวับไปเลยนะ
แต่จะเน้นว่าพระองค์จะดูแลให้เราปลอดภัยท่ามกลางปัญหานั้นๆ
ครับ
ฟังดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองนะคะ จากเดิมที่เราพยายามจะ control ทุกอย่างเอง ก็เปลี่ยนมาเป็นการยอมรับว่าเราต้องการความช่วยเหลือนะ แล้วก็มอบความไว้วางใจให้พลังที่เหนือกว่าเรา
ใช่เลยครับ ใช่เลย เป็นการยอมรับว่าเรามีขีดจำกัดนะ แล้วก็วางใจในฤทธิ์อำนาจ ความรักของพระเจ้า การเข้าลี้ภัยจริง ๆ แล้วมันเลยไม่ใช่การหนีปัญหานะครับ
อืม
แต่มันคือการเข้าไปตั้งหลักในที่ที่ปลอดภัยที่สุดก่อน เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจ มีสติปัญญาจากพระองค์ไปรับมือกับปัญหานั้นๆ
สรุปแล้วเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ก็เหมือนการเชิญชวนนะคะสำหรับใครที่กำลังรู้สึกเหนื่อยๆแบกอะไรหนักๆอยู่หรือกำลังกลัว ลองเปลี่ยนจากการพยายามสู้คนเดียว มาเป็นการเข้าลี้ภัยในพระเจ้าดู โดยเอาความจริงใจกับความเชื่อของเรานี่แหละ เข้าไปหาพระองค์ เพื่อจะได้สัมผัสการพักสงบ และความปลอดภัยจริงๆ
ครับแล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากๆ จากเนื้อหานี้เหมือนกันนะครับ คือการที่เราได้ยินเรื่องการพักสงบ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่การที่เราได้สัมผัสหรือมีประสบการณ์กับมันจริง ๆ ด้วยตัวเองเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งเลย คำถามที่ทิ้งไว้ให้คิดก็คือว่า การที่เราตัดสินใจก้าวเข้าไปหาพระเจ้าด้วยความจริงใจ ด้วยความเชื่อมั่นจริง ๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนแค่ความคิดเรา หรือว่ามันจะนำไปสู่ประสบการณ์ส่วนตัวที่เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนมุมมองจากข้างในของเราได้จริง ๆ ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากๆเลยค่ะ
ครับผม นี่คือสิ่งที่ทิ้งไว้ให้เราแต่ละคนได้ไปใคร่ครวญแล้วก็ลองค้นหาคำตอบด้วยตัวเองดูครับ